ไปชิมอาหารกันบ้างค่ะกับสเต็กกตัญญูนะคะเป็นหนุ่มที่เคยไปเป็นเชฟอยู่ในประเทศอเมริกา แล้วก็กลับมาเนื่องจากคุณแม่ไม่สบาย แล้วก็น้องสาวก็ไม่สบายค่ะ เปิดร้านสเต็กสร้างรายได้อย่างดีเลยค่ะ ที่ร้านสเต็กของนายไพโรจน์สิทธิชัยหรือคุณโป่งนะคะวัย ห้าสิบ ปี ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบเอ็ด หมู่ สิบ ถนนตรังปะเหรียญนะคะอำเภอเมืองจังหวัดตรังสี่แยกบ้านควนค่ะ เปิดขายมากว่า หนึ่ง เดือนแล้วกำลังเป็นที่สนใจของลูกค้าทั้งหน้าใหม่แล้วก็หน้าเก่านะคะมารับประทาน ไม่ว่าจะเป็นสเต็กแฮมเบอร์เกอร์นะคะอย่างไม่ขาดสายเลยเพราะว่าทางร้านใช้วัตถุดิบที่สดใหม่วันต่อวันเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสสูตรเด็ดให้เลือกทานค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ที่ร้านเนี่ยเขาจะเปิดอยู่ สอง ช่วงเวลาด้วยกันก็คือ สิบโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสองและ สี่โมงเย็นไปจนถึง สามทุ่มค่ะ จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านขายสเต็กคุณโป่งเล่าให้ฟังนะคะว่ามีพี่น้อง สาม คน ตนเองค่ะเป็นพี่ชายคนโตแล้วก็มีน้องสาวอีก สอง คน เดิมเคยเป็นผู้จัดการบริษัทบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ก่อนที่จะผันตัวเองนะคะมาไปไปเป็นเชฟในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นรัฐทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอยู่ แปด ปี ก่อนที่จะกลับมาอยู่ที่จังหวัดตรัง ด้วยเหตุผลความกตัญญูต่อครอบครัวค่ะ เพราะว่าต้องดูแลน้องสาว ซึ่งป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้าย ด้วยการบริจาคไตหนึ่งข้างของตัวเองให้กับน้องสาว เพื่อที่จะต่ออายุของน้องสาวค่ะ แล้วก็ดูแลคุณแม่วัย เจ็ดสิบห้า ปี และเมื่อน้องสาวอาการดีขึ้นนะคะ สามารถดูแลแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ บวกกับคุณแม่ค่ะมีจิตใจที่ดีขึ้นนะคะ ก็ได้เห็นลูกชายมาดูแลก็หันมาเปิดร้านขายสเต็กแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์เลยค่ะ เพื่อที่จะสร้างรายได้ในการเลี้ยงดูคุณแม่แล้วก็น้องสาวนะคะ รวมถึงตนเองเนี่ยไม่มีครอบครัวไม่มีลูกค่ะ จึงดูแลแม่แล้วก็น้องสาวอย่างเต็มที่สำหรับใครที่อยากจะไปทานนะคะ สามารถสอบถามเส้นทางหรือว่าจองโต๊ะได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หก อร่อยการันตีด้วยประสบการณ์จากเชฟค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายไพโรจน์หรือว่าคุณอ้วนกันค่ะ
ที่กลับมาเนี่ยก็คือว่าน้องก็ ไปโรงพยาบาลบ่อย อ่าก็ต้องไปไปเป็นเดือนเดือน อ่าแล้วก็แล้วกลับมาเดือนหนึ่งคือไปกลับเป็นเดือนนะฮะ ไปเดือนหนึ่งกลับเดือนหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ไม่มีใครดูแลแม่แล้วก็ผมก็ตัดสินใจจากอเมริกาก็กลับมาที่ จังหวัดตรัง เพื่อมาหาธุรกิจประกอบธุรกิจเป็นของตัวเองคือเราเราชอบกินสเต็กอยู่แล้วเมนูนะฮะ ราคาเริ่มต้นนะฮะก็สี่สิบเก้าบาทเฟรนช์ฟรายสี่สิบเก้าอ่านักเก็ตก็ สิบเก้าบาทแต่ไก่ก็หกสิบเก้าบาท อ่าสันคอหมูสเต็กสันคอหมูนะครับ pork chop แล้วก็มีหมู spicy แล้วก็พวกเนื้อราคาประมาณร้อยกว่าบาทนะครับทุกคนก็สามารถมาลิ้มลองได้